มันเรื่องนับซูเรื่องอากายกับนับซูนี่ผมมีนิทานตรงนี้ซื้อมาพี่น้องฟังสักอีกเนาะเอามาประกอบกับนับซูพี่น้อง ว่าสมัยซะลาฟุสซอเลห์นี่โจทย์ด้วยอะไร เนาะโจทย์ด้วยอะไร ในยุคซะลาฟุสซอเลห์ในยุค ตาบีอีนนะท่านอิหม่ามอบูฮัสซัน ฮัสซันบาซอรีนะรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย มีฮิกายัตลาวา
สนับสนุนโดยผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย
มันเรื่องนับซูเรื่องอากายกับนับซูนี่ผมมีนิทานตรงนี้ซื้อมาพี่น้องฟังสักอีกเนาะเอามาประกอบกับนับซูพี่น้อง ว่าสมัยซะลาฟุสซอเลห์นี่โจทย์ด้วยอะไร เนาะโจทย์ด้วยอะไร ในยุคซะลาฟุสซอเลห์ในยุค ตาบีอีนนะท่านอิหม่ามอบูฮัสซัน ฮัสซันบาซอรีนะรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย มีฮิกายัตลาวา เนาะมีฮิกายัตลาวาท่านอิหมัม ฮัสซันอันบาซอรีเนี่ย เราก็รู้จักเลยเนาะเพราะแกก็โด่งดังในทางด้านนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งจากตาบีอีนนี่ และก็พร้อมกับเพื่อนเพื่อนของแกพี่น้อง ดาซี่คนก็คือมาเลกบินดีนาซาบิดอันบันนานี เนาะ และก็สี่คนเลย ที่ไป ข้าวไปไหนพี่น้องข้าวไปยังฐานหญิงรอบีอะห์อันอาดาวียะห์ซึ่งเป็นหญิงที่โดดเด่นโด่งดังในยุคสมัยนั้นถึงความอีมันความศรัทธาของนาง นี่ประวัติพี่น้องนะทราบว่าก็มาทำหนังอยู่กันนอรอบีอะห์อันอาดาวียะห์แต่ว่าเราไปเรียนถึงความประเสริฐ เทพาเอิญว่าฮูกิยะอันนะฮูลัมมามาตาซาจูรอบีอะห์อันอาดาวียะห์เนี่ย สามีของแกตาย แสดงว่าช่วงนั้นโรบีอะห์ไม่ไม้เลยพี่น้อง <laughs> มาตะวันโรวานั่นเนาะไม่ไม้เลยครับเป็นที่เคยไล่คนในเมืองที่ไม้ปองที่จะไป เลยอิสตะซานาฟิดดูคนอะไรฮะอัลฮัสซันบาซอรีวะอัศฮาบุ ฮัสซันบาซอรีและกาโบเพื่อนเพื่อนเกข้ออีเซนอนุญาตที่ก้าวไปค้างโรบีอะห์อันอาดาวียะห์ นะ ไปถึงไปบอกว่า พันพือละพี่น้องที่เข้าไปเนี่ย ที่ไปบอกว่าแต่งงานซะเลนะสุนนะห์นบี <laughs> ไม่ใช่สุนนะห์นบีนั่นนะแต่งงานซะเลอย่าอยู่โดดเดี่ยวเนี่ย แต่ว่ารอบีอะห์อนุญาตไหมฟาอาซินัลละฮุมฟิดดุคูนอะลัยฮะ รอบีอะห์อันอาดาวียะห์ก็อนุญาต นะให้บุนีเข้าไปแต่ แกกันมานเลยนะเลยก็วาจาลาซัตวะรออัสซัตรีแกก็นั่งอยู่หลังมาน นะกันมานปั๊บแกก็นั่งอยู่หลังมานนั่นโดยความอีมานของนาง แล้วบุนีนั่งอยู่ ข้างหน้านะเนี่ยกันมานปะเนี่ย แสดงว่าบุนีเนี่ยมันต้องมารายการนั้นเลยเนาะ <laughs> มารายการนั้นเลยสมมติว่าเตโรบีอะห์นี่ นะพอว่าถึงข่าวหนังกับปั๊บกะเนาะท่านฮัสซันบาซอรีและก็เพื่อนๆก็เปิดประเด็นก่อนเลยอีนะมาตาบะลูกีนะสามีของเธอก็เสียชีวิตไปแล้วนะวะลาบุดดาลากีมินฮูนะจำเป็นเลยนะผู้หญิงเราอย่าอยู่โดดเดี่ยวเลย นะต้องมีสามีนะเป็นซุนนะห์นบีพันนันพันนี้เอาไม่เลยโรบีอะห์ว่า <laughs> เลี้ยงมา ฟาโกลัตนะอัมนะโรบีอะห์ว่าตามันโรว่านะอัมนี่ก็คือค่ะเลยนะบนนี้เลี้ยงทุกเพลล่ะ ทุกเพลตามซุนนะห์ปะนั้น เตลากินมันอะลามุกุมฮัตตาอุซา ฮัตตาอุซาวียูฮูนัฟซี แต่ว่าที่มากันสามสี่คนนี่เคยละที่อาลิมเลือว่าเพื่อนจากพวกฐานนี้ลองบอกเลยที่ โรบีอะห์ว่า โรบีอะห์ถาม ฟาโกลูผู้นั้นก็ชี้กันตั้งเพศและกล่าวว่าอัลฮัสซันอันบาซอรีฮัสซันบาซอรีนั่นแหละอาลิมว่าเพื่อน <laughs> ไปกันสามสี่คน เอาขนันรอบีอะห์ที่ถามรอบีอะห์ว่าถ้าหากท่านตอบได้ฟีอัรบะอีมาซาอินเซมัสอะละเซปนาที่ฉันถามนี้ฟาอานะละกะเอาตะฉันนี่คือจะยอมแต่งงานกับท่านเลยว่านั้น แต่ต้องตอบให้ได้เซคำถามพี่น้องนะ <laughs> นี่ก็คือฟาร์มอีมันของรอบีอะห์อัลอาดาวียะห์นั่นพี่น้อง ไม่โดนจีถามเหมือนโบโรไม่เนาะ <laughs> เราก็ถามได้เหมือนกันเซคำถามหนึ่งเหลือบานต้นยังเลยไหม <laughs> โอ้นึกว่าลังเติบหาพันไอ้รถยังไม่นี่หายัง <laughs> พัน แต่รอบีอะห์ถามเซคำถามนี้นี่ ฮัสซันบาซอรีโบนี่ยอมรับไหมพี่น้องฟาโกลาซาลี ฮัสซันบาซอรีว่าถามมาเลยถามมาเลยโปเก้เป็นคนอาลิมนะอย่าลืมว่าโด่งดังฮัสซันบาซอรีสุดยอด เป็นมุจตะฮิดมุตตะลอกอไอชายาว่ามัซฮับตาบีอิน นะเล่นง่ายๆว่าเนาะมัซฮับตาบีอินคนหนึ่งคือฮัสซันบาซอรี เอาขนันรอบีอะห์ก็ถามพี่น้อง นี่ผมหลัดนิทานมาอิดโน หลัดไปกว้างๆละอิด รอบีอะห์ก็ถามว่า โอวาซันเอ้ยว่าแล้วทานกล่าวอย่างไร เลามุตตูวะคอรจตูมินัดดุนยา ฉันออกจากดุนยาเมื่อฉันเสียชีวิตนี้ชีถามว่าอาลันอีมานอัมลาฉันนี่ตายในสภาพอีมันหรือไม่ ต้นโตมาเลยที <laughs> นั่นพี่น้องเลี่ยมตามตัวเนาะ ต้นลงโตมาเลยที นี่ว่าฉันตายไปเสียชีวิตไป เนาะออกจากดุนยาไปอาคิเราะห์นี้ ตายในสภาพมีอีมันหรือไม่ ฮัสซันบาสรีตอบว่าฮาซากอยบุนวะลายะละมุลเกบอิลลัลลอฮ์นะเรื่องนี้เรื่องเก็บก็เอ๊ะเปล่าเหมือนกันเลยฉันไม่รู้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว พี่น้องเปเลยนะเนาะข้อเด็ก <laughs> ที่เป็นซ้ำที่คนในนาวาเลตามึงตากูกันเลยแล้วข้อเด็กนี่ก็เพซะแล้ว ข้อที่หนึ่ง เอาข้อที่สอง รอบีอาถามต่อไปว่าลาวูเดียตูฟิลกอบรีวาซาลานีมุงการวานังเกตเมื่อฉันไปอยู่ในกูโบมุงการนังเกตสอบสวนนี้ เนาะอักดิรูอาลายาวาบิฮิมาอัมละฉันมีความสามารถจะตอบได้ไหมคำถามของมุงการนังเกตต้นว่ามาเลยที่ <laughs> กะโกลาฮาซากอยบุนวะลายะละมุลเกบอิลลัลลอฮ์ลาวนะโค้งนี้โผล่เหมือนกันเลยฉันก็ดีอัลลอฮ์ตะอาลาคนเดียวที่รู้ สองเลยพี่น้องสองเลย ตอบไม่ได้ สามรอบียาถามว่าวันที่มนุษย์รวมตัวกันตรงประดังมาชาน มีการรับบัญชีอามาลันด้วยมือขวาและมือซ้ายถามว่า นาโอติยากิตาบีบิยามีนีอัมบีชีมาลี ฉันจะได้รับบัญชีอามาลันมือขวาหรือมือซ้ายล่ะโอ้ฮัสซัน ก็เหมือนเดิมพี่น้องฮาซากอยบุนวะลายะละมุนเก็บอิลลัลลอฮ์เอ๊ะกับโผล่เหมือนกันเลยอัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวที่รู้ <laughs> สามข้อนี้ไม่น่าสักข้อนึงพี่น้องเอาข้อสุดท้ายตีเส นอตีเส วันกิยามะฮ์รอบีอะห์ว่ามนุษย์ถูกเรียกร้องฟารีกงฟินญันนะฮ์วะฟารีกงฟิสซาอินกลุ่มหนึ่งไปสวรรค์ กลุ่มหนึ่งไปนรก ที่ถามว่ากุนตุอานามินไอยิลฟารีไกนีฉันอยู่กลุ่มไหนล่ะโอ้ฮัสซันบัศรี ตอบไม่ได้พี่น้องนะตอบไม่ได้ เลยรอบีอะห์ได้ทางโบนีซี่คนในหนังพี่น้องนะนาวาเลนะมึงนากูเนาะ <laughs> ที่ยกขึ้นลบก็ยกขึ้นไม่ได้เรื่องไม่ตันสุด เลยรอบีอะห์ว่าขนัน บุคคลที่มีความคิด มีความทุกข์ในเรื่องตั้งเสประการนี้ยังหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้นี้ไกฟายัชตาฮิลูบิตตัซวีด ฉะนั้นหรือตีปล้ำมาจาระกับจิตเตงานอยู่เลย <laughs> รอบีอะห์ว่า ฉะนั้นหรือที่จะมาปล้ำกับการตัสวีดนะการทำการนิกาห์แต่งงานอยู่เลย เสแล้วหลังจากนั้นโรบิยะเทมลาวพี่น้องนะเทมลาว ซุมมากอลัตยาฮัสซันอัคบิรนีกัมยุซอันคอลากัลลอฮุนอักลา เนาะ ฉันที่ถามตัวเลยว่าลองบอกมาเลยที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างอากายสติปัญญามากี่ส่วน ในมนุษย์คนหนึ่ง โอละอาชารอตุอัจญะซา ฮัสซันบาศรีตอบว่า10ส่วน ข้อนี้ถูก นะตอบถูกพี่น้องเตรียมโผล่เลยนะตอบถูกนี่เนี่ยไม่ใช่อยู่ในเงินเคยซี่โคเรกเลย นะอันนี้เป็นเนื้อโหลของโรบีอะห์ดอก10ส่วนนี่ติสอาตุลลิริยานวาวาฮิดุลลินนิสา อากายพี่น้องกล่าวส่วนนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างให้กับผู้ชาย เนาะ แล้วขันหนึ่งส่วนนี่สร้างให้กับผู้หญิง ในจำนวนอากายนี่10ส่วนนี่บรรจุให้กับผู้ชายแต่ละคนนี่9ส่วน นะแล้วกับผู้หญิงแต่ละคน1ส่วน นั่นคืออากายของผู้หญิง โกเลียบเลยพี่น้องนะโกเลียบอักลาบียะก็เรียกว่าธรรมชาติฟิตรอของผู้หญิง นะถ้าไม่พนันเบื่อมันยาพัวมันเหล็กว่าคำนี่พี่น้องมาเรียกมันยาผู้ชายนะเพราะว่ารุงมันปลุกไปคิดอย่างดีๆ ว่าคำนี่ยาได้สักร้อยเลยโอ้พี่น้องเพราะว่ารุงไม่ทันรุงดียกขึ้นตะบังคิดอย่างคนไม่ตก เนี่ยเพราะว่าอากายพี่น้องอากายนี่เคเพียงส่วนเดียวแต่ผู้ชาย9ส่วน ซุมมาก็ลัดหลังจากนั้นรอบิยาถามต่อไปว่าโอ้ฮัสซันว่า อัคบิรนีกัมยุสอันคอลากัลลอฮุนคอลากัลลอฮุนอุชชะฮวะ แล้วชะฮวันอารมณ์นับซูนี่ ตัวนี้พี่น้องนับซูนี่ กี่ส่วนอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมา ก่อนฮัสซันบาศรีตอบว่าอาชารอตุอัจญะซะ10ส่วนเหมือนกัน เนาะ ไอชะฮวัตนับซูนี่ ติสอาตุลลินนิซาวาวาฮิดุลลิริยาน กล่าวส่วนบรรจุให้กับเคย ผู้หญิง นะนี่ชาวัตอารมณ์นับสู้ทุกด้านนี่ผู้หญิงจะมีกล่าวส่วนหนึ่งส่วนก็คือผู้ชาย เพราะฉะนั้นผู้ชายคนหนึ่ง อากายมี9นับสู้มี1ผู้หญิงคนหนึ่งนับสู้มี9ส่วนอากายมี1ส่วน นะ ถึงด่านนี้เลยนะด่านนี้เลยโรบียะอีกฟันยกไล่เลยพี่นะ ซุมมาก็ลาโรบียะกล่าวว่า โอ้ฮัสซันว่า ฉันนี่เป็นผู้หญิงสามารถที่จะปกป้องรักษาชะฮวัตนับซูนี่ตั้งกาวสวนอยู่รักษาได้บิยุสเอ็มมินันอักลีด้วยอากายส่วนเดียว แล้วทานว่าอันตาลาตักดิรูอาลาฮิบซียุสเอ็นวาฮิเดนมินัชชะฮวะเตทานรักษาชะฮวัตนับซูของทานเคหนึ่งส่วนนี้พร้อมกับทานมีอากายอยู่ข่าวสวนนี้พี่น้อง รักษาไม่ได้รอบียะว่า เนาะเซคนนี้ทำเพื่อพี่น้องนะฟาบากัลฮะซันวะคอรยามินอินดีฮาโรงเลยพี่น้องเนี่ย ฮะซันบาสรีโรงเลยเลยชวนกันหลักมือออกไปรับบ้าน <laughs> เดินตามหลังกันสี่คน เพราะอะไรเพราะนับสูนี่ให้ละมาพี่น้องระดับบูนี้นี่มันต้องโคกับรอบีอะอันอาดาวียะพอเทลักการก็ไปพันนี้ใช่ไหม จริงเราคนชายอากายเก่าส่วนนับสู้หนึ่งส่วน มันผู้หญิงพี่น้องนับสู้ตั้งเก่าอยู่ อากายส่วนเดียวจูงมือตามหลังกันเสียคนเดินลบ <laughs> สรุปว่านะก็ไม่เป็นกันพี่น้องนะก็ไม่ได้แต่งงานไม่ได้นิกาเนาะ เพราะฉะนั้น นะที่ยกมาตรงนี้พี่น้องเพื่อที่จะบอกว่านับสูเนี่ยที่อิหมัมกอซาลีว่าที่ อาริฟินว่าเนี่ยจะต้อง ทำเพื่อพี่น้อง dipukulkan dia sehengo-hengo dan dengan dikeraskan yang nyata ต้องอัดโลกพันนั่นเลย ตัวอยู่
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช